มึงเอารถอะไรอ่ะ
รถยิง
มึงกดวางรถยังไงอ่ะ
มันก็เลือกเลย
แต่งรถอย่างมั่วเลยตอนนี้ <laughs> ไม่ไม่วางรถยังไงอ่ะ
spacebar
สเปซบาร์โอ้
spacebar ก็ถือว่ายิงเหมือนกันนะ แล้วเวลามึงจะแต่งแล้วคือมึงกด B อ่ะ
โหเหี้ยเลื่อนเลื่อนเมาส์คือแบบต้องกดที่ขวาด้วย <laughs> รถอย่างโง่เลย เฮ้ยนั่นรถนายอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยรถเหี้ยเลย
ยำเลยยำเลยยำเลยอย่าอย่ายำเลยยำเลย
<laughs> เฮ้ย อะไร ตาย นี่
ไปไหน
เอ้ยไม่ได้เหรอ
ไปไหนไปไหนอี กูได้แล้ว กูได้อุปกรณ์มาแล้ว
แล้วแล้วกูทำไงต่อเนี่ย
อ่ะมันก็เกิดใหม่เกิดมาเรื่อยๆไงแล้วก็พยายามสู้กูให้ได้
โอ้
มามาแต่งรถยังไงก่อนกูลืมเลย เฮ้ยปิดของมันจะ drop ตาม map เนี่ย กูปรับเป็นกล่องอยู่เลย map อะมันจะ drop
เลย
เออเออ แต่กูก็ยังหาไม่เจอตอนนี้ เฮ้ย ไอ้ไปไหนไอ้หนู
เออ ตามมาไหม
อ่ามึงตายมึงตาย
<laughs> แม่งขึ้นฟรี
อ้าวโดนกูไอ้เหี้ย
รถเหี้ยเลยเนี่ย
กูโดนกูบูลลี่แล้วกูโดนกูบูลลี่แล้วไปไหน
เลี้ยวไม่ได้เลย
เฮ้ย เอ้าไอ้ยล้อกูเอ้า เอ้ยเอ้ยไม่เสถียรเอ้ยไม่เสถียร ล้อกูหลุดไปไหนอะ
เตียกเตียก
เฮ้ยยังไงยังไง ยังไง ยังไง อืมยังไงยังไง
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ได้แล้ว
เย้แค่สร้างรถก็ยากชิบหายแล้ว
โอ้ โอ้
โอ้ย
มาดิ
เฮ้ยไม่พังเลยกูไวจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรกล่องวะ
ไปแล้ว เฮ้ยหลบหลบหลบ
ไปเฮียอะไรอยู่ก่อน
โอ้ยมึงอะไร เอออ๋ออ๋อ
เอาแล้วทำไมกูโดนอ่ะทำไมมึงไม่โดนอ่ะ
เออ
มึงโดนเดเมจบ้างเปล่าไอ้เหี้ย รู้สึกเหมือนมึงไม่โดนเลย
เออ
ไหนกูมาแล้วเหี้ย
มีแป๊บนึง แป๊บนึงแต่งรถอยู่
รถกูเยอะอย่างยากเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ขอเวลานอกขอเวลานอก
ใหม่
เฮ้ยขอร้องเลยแม็ก
เวียนเลยเหี้ยเจออะไรสัตว์
เฮ้ยแม็ก แม็กแป๊บนึง
เจอ นี่นี่นี่
ไอ้เหี้ยแม็ก เฮ้ยมึงอย่าโกงดิมึงอย่าโกงดิ
นี่นี่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหี้ย เหี้ยอะไรเมื่อกี้ นี่
ไอ้เหี้ยแม็กมึงมึงบอกเล่นมิลลี่แล้วมึงเอารถจริงทำไมอ่ะ
ยิง ไอ้เหี้ย
อย่าโกงดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงบอกว่ามึงจะเล่นรถไอ้นี่
อาเวลีเวลี
ไอ้เหี้ยไอ้บอกกูเมเลียแล้วไม่เอารถจริงกูมากูจะสู้ยังไง ไอ้เหี้ยมึงตลกเออ
เชียมานุไอสัตว์เจอกู
แป๊บนึงมาแป๊บนึง ไอ้เหี้ยมันมันเล่นยังไงอะ
โอ้โหรถอย่างช้าเลยอะ
โอ้ยโอ้ย รถกูแม่งโคตรไปเสถียรเลย
เอ๊ะ เจออะไรไอ้เหี้ยไหนมาดิ
อย่า เออมึงมาดิ
เหี้ยเหี้ย
ไอ้
เฮ้ยกูไปเลยข้างหน้า เอาไปเลยเหี้ยไปเลยมึงอ่ะ
มาดิ
เจอไรสีมือกูหน่อยเป็นไง
มาดิ
ต่อใต้ท้องรถต่อใต้ท้องรถ ต่อไปข้างล่างไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานะ เอานะ
ใน
ไอ้ยา
ได้
อย่า ชิบหายเลยเออ ชิบหายแล้ว
อะไรกูเกิดไงไอ้สัตว์
เอ้ยกูชิบหายแล้ว
มันอยู่ไหนวะ
ดูแป๊บนึงเพื่อน กูกำลังกูกำลังต่อเลโก้อยู่ ให้โอกาสเด็กคนนี้หน่อย ฟันเขากำลังจะไม่เป็นจริงนี่ แล้วแล้วกูเหมือนเลโก้เด็กโง่เลยเว้ย เฮ้ยกูรถอะไรมันตัดต้นไม้อยู่เว้ย
กู มาดิ
เออเดี๋ยว
อู้ ตี ตี เฮ้ย
โดนแล้ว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 
เอา แล้วกูตีแก
อืออือ
แล้วกูตีแก
ชิบหาย
แล้วกูตีแกไอ้เหี้ย รถมึงไปที่กูขอร้องแล้ว แม่งหนักเลย แล้วกูไม่ควรรถทำลายล้างเลย
โอ้โห ไอ้แบบนึงพี่ ไอ้ประเด็นคือเทอร์โบกูไปแล้ว
แล้วคือคือ
ไอ้ โดนกูเล่นแล้วโดนกูเล่นแล้ว
รถไม่อยากจะ
นี่เล่นข้างเล่นข้างนี่เล่นข้าง
เออ
เออโดนกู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 
เอามึงเจอกูตรงกลางกันแล้วกัน ใครก็จะที่โดนหนู
โดนกู โดนกู
เอาด้วย
เอาเอาหมดเร็ว ไอ้เหี้ย return to lobby
ไม่เล่นเหมือนเดิมหรือว่าอะไร
ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้
โอเคเฮ้ย
อะไร ยังมึงดูรถกูดิโคตรเท่
เฮ้ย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 จะจัด ไม่หายไปไหน
นั่นไม่ขอเวลานอกกันนะ
ไม่มี หายไปไหนแล้วพี่ แม่งยิงอย่างมั่วเลยเซโลทำไมรถมึงใหญ่ยังอะ ไม่ทำอะไรทำไมรถมึงใหญ่ยังวะ
โอ้ แล้วทำไมกูเลี้ยวไม่ได้วะเนี่ย
ทำไมรถมึงใหญ่จังวะเฮีย
เอ
เฮ้ย มึงไปได้เฮียอะไรทำไมทำไมปืนมึงเยอะจังวะ
อ ไอ้กูต้องการกูต้องการล้อไหมล้อกูหลุดไปได้สองอัน
ทำไมรถมึงใหญ่จังวะเฮีย
ไม่รถเดิมเว้ยรถรถต้นเกมเลยแต่กูกูแต่งให้มันใหญ่ ไปหนึ่งแม่ไปหนึ่งไปหนึ่ง
อะ อะไรกันแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยแป๊บหนึ่งดิมึงอย่ามาไปได้แบบนี้ดิ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกำลังสร้างอยู่ มาดิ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  ไอ้เหี้ย
ตามไม่ทันดิน้อง
เออได้
<laughs>
แล้วกูเหมือนเต่าเลย มาดิมาดิ
ว้าว กู กู กูสามร้อย กูสามร้อยสิบองศาเมื่อกี้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบินเลย
ไอ้กูแม่งชนกับหินอ่ะกูกูพยายามกดด่านแบบ ด่านตรงมานะแต่มันไม่มา เอ้ยเสียเปรียบเสียเปรียบถอยก่อน ที่เบียร์ไม่ได้ใส่ booster jet เลยสัส
มาไปไหนวะ
มาหนึ่งมาหนึ่ง
เฮ้ยเห็นแล้วไอ้เหี้ย จริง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 
เอ้ย มาดิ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  มาดิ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 เออ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้ของสิ่งเป็นของกู บอกแล้วข้าขอเวลาดีๆนายไม่ให้ ใช่ไหมขอเวลาน้องมูไปฟาร์มของก่อนก็ได้
ความเหี้ยอะไรไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม็กไปฟาร์มของก่อน ไอ้ยี่แม็กขอร้องเลย
ไม่มีเหี้ยอะไรฟาร์มกัน ไม่มีเหี้ยอะไรฟาร์มกันแหละ มันติดอยู่ ติดเลย เป็นไร แล้วเป็นไรอ่ะ
เอ้ยไม่ขอร้องแม็ก วันนี้ เอ้ยกูมีแค่นี้แต่กูสู้เว้ย ไม่ทำไมมึงต้องมาเวลาทุกที่กูแบบยังแต่งไม่เสร็จด้วย มาดิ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 
มาดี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 
มาดิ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 
เสร็จ
ไอ้เหี้ยกูนั่งแต่งอยู่อ่ะมึงเป็นเหี้ยเลยเหรอเดี๋ยวตอนนี้แหละกูจะแต่งให้
ของกู
super duper omega plus เลยกูบอกให้โดนกูแน่ไอ้หัวเดา ฉันจะไม่ยอมโดนกระทำหรอกนะ เหี้ยรถกูแบบ เป็นขวดปัญญาอ่อนเลย เหี้ยมันเลี้ยวยากจังวะ
รถอะไรอ่ะอ๋อสีแดงกันนะ เฮ้ย รถมึงใหญ่จังวะ
มานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจัดวัวเลย
อีเก้ ไอ้ถอยไปตั้งหลักก่อน แป๊บนึงเพื่อนขอเวลานอก
เวลานอกแก้ว
ไม่ไม่ไม่คือแบบตอนนี้รถกูอย่างกากเลยคือแบบมึงสู้ได้บายๆเลยเอาจริงอะ มึงก็อยากรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรได้มั่ง เฮ้ยอันนี้แปลกๆเว้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยมันมันดูไม่สมประกอบยังไงก็ไม่รู้อะ กูเดินไม่ได้
มึงใส่อะไร
กูขยับไม่ได้
ไอ้เหี้ยไม่มาไม่บอกเลย
เอ้ยกู เฮ้ยมึงกับมึงอ่ะมึงกับมึงอ่ะไอ้เหี้ย มาดิโอ้ย
มาไวๆๆแล้วเราอะ
ชิบหายเลย เอ้ยชิบหายแล้ววะ
เป็นรถกูไม่กูเจ๋งเลยตอนนี้
เหี้ยมันเก่งวะชิบหายแล้วกู เหลือกูติดเทอร์โบสองเท่ามันจะเป็นยังไง
บิน
ไอ้คราวนี้แหละ มึงต้องแบบเชี่ยทำไปได้ไงอ่ะ เหี้ย มา
เฮ้ย ไม่นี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 ่
เฮ้ย
นี่ นี่
โอ้โหมึงดูอาวุธมันดิ กูเล่นยังไง โอ้อาวุธมันเกินนี่
เอ้ย
แม่ง
จะตีเลยเฮีย
กูแม่งฮือ เฮียอาวุธมันอะไรอ่ะ เฮียโกงชิบหายเลย เฮียไม่แฟร์เนี่ยกูจะสู้ไปยังไงไอ้ตัวนี้
นี่ โคตรพ่อโคตรแม่เลย
ไอ้เหี้ย กูจะสู้ยังไงก่อนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเอารถเลยมา นี่นี่นี่ บุรีบุรี
กูดิฟเลยกูดิฟเลย ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้ อะไรวะ
รีบมายังวะ
เอ้ยไอ้เก อีเก
เฮ้ยเฮ้ยออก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 ก็แบบ
อ่า อีเก
เอามาดิ
เฮียออกไปเล่นแคมเปญดีกว่าเพื่อนไป
เฮ้ยทุกกูขอลองอีกไงเฮียกูได้วิธีกันมาเมื่อกี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เอาไว้ต่อกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย